PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีค่ะ รายการกบนอกกะลานะคะ รายการสารคดีความรู้ดูสนุก ที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ หกโมงเย็นทางช่อง PSI ค่ะ น้องๆ กบจูเนียร์ที่กำลังเตรียมพบกับกิจกรรมกบจูเนียร์สัญจรปี แปด นะคะ ในปีนี้นะคะพี่ๆทีมงานกบนอกกะลา ทุกฝ่ายทุกตำแหน่งก็ยังคงจะเดินทางไปสอนสารคดี สอนเทคนิคการผลิตสารคดีให้กับน้องๆนะคะ โดยที่จะช่วยกันจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และก็ยังจะถ่ายทอดประสบการณ์ทำงานแบบมืออาชีพนะคะ น้องๆจะได้พบรุ่นพี่กบรุ่นก่อนๆนะคะ รวมไปจนถึงแขกรับเชิญคนดังในแวดวงสื่อสารมวลชนค่ะ และก็ยังมีผู้ร่วมสนับสนุนโครงการนะคะ โดยในวันเสาร์นี้นะคะ น้องๆภาคใต้ก็สามารถไปพบกับพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาได้ที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และน้องๆนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดโครงการกบจูเนียร์ได้ทาง Facebook กบนอกกะลาค่ะ กบนอกกะลาในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่ที่เมืองเบตง เมืองใต้เงาหมอกที่สวยงามสุขสงบและเรียบง่ายนะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางตามหาของดีของอร่อยค่ะ เข้าป่าตามหากบภูเขานะคะ เดินทางลุยร่องน้ำเพื่อตามหาผักน้ำแสนอร่อย ที่เรียกได้ว่าเป็นของดีของเด่นที่ไปแล้วคุณต้องห้ามพลาดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมเรื่องราวในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ